บอกว่าฟ้าร้องไห้ ออกมาเป็นน้ำฝน อยากรู้นักฟ้าที่เบื้องบน ต้องมาร้องไห้เพราะใคร
อุ้ยร้องเพราะใครคะ
ร้องเพราะเธอ
นั่นแหละสม
สม สมที่รถติดลม
อยู่ดีไม่ว่าดีเออ
สมที่รถติดลมไง
<laughs>
สวัสดีเพื่อนนะครับเป็นหน่วยเกษตรนอกโรงเรียน
ปลูกได้ขยายเป็นนี
ขยายเป็ น่
โอ้ขยายมาเป็นตุ้มตอนเยอะแยะเลย
เราเราปลูกได้ขยายเป็นแล้วใช่ไหมโกะ
ใช่ค่ะวันก่อน
เมื่อวานค้างหัวข้อมานิดนึง
ค่ะ
บอกว่าหลังจากที่เราปลูกได้ขยายเป็น
ค่ะ
ทีนี้จากคำว่าขยาย
ค่ะ
เราจะเอายอยักษ์ออกตัวหนึ่ง
อ่า
ก็กลายเป็นปลูกได้
ขายเป็นอ่าขออาโยขายนะคะ
เอ อ ขออายอขายลบยอยักษ์ออกนะปลูกได้ขยายเป็นปลูกได้ขายเป็นอันนี้ก็
อ่า
ก็เป็นการฝ่าวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตรที่เราทำแบบเล็กๆในครัวเรือนของเรากบ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้ผมจะมา
แนะนำ
แนะนำวิธีการอันนี้เป็นอันนี้ต้องบอกก่อนว่า
มาจากประสบการณ์
มันเป็นประสบการณ์ของผม
ค่ะ
นะมันมันไม่ใช่ว่ามันเป็นอ่านักธุรกิจอะไรหรอกมันไม่มีหรอก
มันอยู่ในสายเลือดเรื่องธุรกิจท่านประธานอ่ะเออ
เออแต่ ใช่แต่ว่าแม่ผมขายผักตั้งแต่ตอนที่ผมยังเล็กๆอยู่เลย
คือทุกคนน่ะมีการขายอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
มีหมดเลยใช่ไหม
แต่ว่าต้องมาเรียนรู้ว่าเออขายแบบนี้แบบนั้นแบบไหนถึงจะเหมาะ
ไม่ใช่ขายอย่างเดียวโก
อ่า
นอกเหนือจากขายอยู่ในสายเลือดแล้วจำนำก็อยู่ในสายเลือดเหมือนกันโก
ค่ะ แม่นบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ
<laughs> อ่ะวันนี้ผมยังไม่ได้นำวิธีการขาย
ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราบอกว่าวิธีการขยายพันธุ์ใช่ไหมโก
ค่ะ
ฝนตกไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่ได้ยินก็เดี๋ยวเราที่จะอัดคลิปใหม่
ค่ะ
แต่ถ้าได้ยินก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาโทรศัพท์เข้าไปใกล้ๆนะ
อย่าเข้าใกล้ๆโกมัน เจ้าจะเข้ามาสิงกันบอกโก
ทำไมล่ะกล้ามใหญ่กล้ามโตขอเข้าไปใกล้หน่อยไม่ได้หรอ
เออ
อืม <laughs> หมั่นเขี้ยวค่ะ
ไปขัดเชื่อนะอ่ะอย่างนี้นะฮะ เราเริ่มตั้งแต่การปลูก
ค่ะ
เราซื้อต้นมาต้นหนึ่งเราปลูกเสร็จปุ๊บเราปลูกสมมติเราปลูกใส่กระถางแบบนี้โก
ค่ะ
แล้วเราก็ขยายโดยการที่เราตอนแบบนี้โกอ่ะตอนตอนนี้รากเราดึงออกแล้วไหมโก อ่านี่รากออกแล้วนะ ที่รากเยอะกว่านี้มีไหม อ่านี่นี่นี่ อันนี้รากออกแล้วใช่ไหม เห็นไหม
ค่ะค่ะเห็นแล้ว
อ่า ทีนี้พอรากออกเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็จะทำการตัด
แกร็บ
แล้วก็
เอาไป
ขาย
ขาย
มีอยู่สองวิธีหลังจากที่ตัดปุ๊บเนี่ยหนึ่งก็คือขายสองก็คือปลูกแล้วแต่
เอง
ทางเลือก
ค่ะ
ถ้าเรามีสองกิ่งเราอยากขายกิ่งหนึ่งเราอยากเก็บกิ่งหนึ่งทีนี้เราจะเอาไปขายที่ไหน
ที่ไหนคะ
นี่แหละสำคัญที่ไหน
เออไปขายที่ไหนโอ้ข้างบ้านเขาก็ไม่ซื้อ
เอาไปขายที่ไหนโก เอาไปขายที่ไหน
ตลาด
หิ้วกิ่ง
วางแผงหิ้วกิ่ง ต้องแต่งไปเสนอร้านต้นไม้
เสนอร้านต้นไม้อันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันถ้าเราไปเสนอเสนอร้านต้นไม้
อ่า ค่ะ
แต่ร้านต้นไม้เขาก็จะดูว่าราคามันเป็นยังไงยังไงใช่ไหม
ค่ะ เพราะก็ต้องไปขายต่อ
ร้านต้นไม้เขาอาจจะไม่รู้ราคาตลาดกลาง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักวิธีการง่ายๆในการขายก็คือ
คือ
คุณซื้อมาจากที่ไหน
ค่ะ
คุณก็ไปขายที่นั่น
โอ้ ซื้อมาจากน้าหนวดขายคืนน้าหนวดได้บ่
ซื้อมาจากผมเนี่ยคุณมาแพลตฟอร์มไหน
เอาเฟซบุ๊ก
Facebook
สีฟ้าค่ะ
คุณมาจากแพลตฟอร์มสีฟ้า
ค่ะ
คุณก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ในสีฟ้า
โอ้
คุณต้องสร้างแผงของคุณก่อนขั้นแรก
มาจากแพลตฟอร์มสีแดง
ก็มาสร้างแพลตฟอร์มในสีแดง
อืม
นะอันนี้สลับ
สีดำ
สีดำก็ อะไรแพลตฟอร์มสีดำนี่เหรอ
ตอกตอก
ตอกเอออ่ะก็สร้างแพลตฟอร์มสีดำส่วนมากเนี่ยคุณสังเกตนะว่าคุณซื้อมาจากที่ไหน
อืม ค่ะ
คุณมีแพลตฟอร์มที่นั่นอยู่แล้ว
โอ้
แต่ทีนี้คุณอยากเปลี่ยนตัวเองจากผู้เสพ
ค่ะ
กลายเป็นผู้ค้า
ค่ะ
ได้ไหมเราซื้อมาเสพเสร็จแล้วทีนี้เราต้องการที่จะขายก็ขาดเราก็ต้องขยาย
ค่ะ
ขยายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปสร้างตัวตนอยู่ในนั้นแหละ ในเมื่อเรามีสมมติว่าเราอยู่ในแพลตฟอร์มสีฟ้าสีเขียวสีดำสีแดงนะ
อ๋อ ถ้าทำไม่เป็น
คุณต้องทำเป็นดิไม่เป็นแล้วคุณจะมาซื้อผมได้ยังไงล่ะ
ถ้าทำไม่เป็นก็มีคนแนะนำใน YouTube เยอะแยะ
เยอะแยะไปเปิดดูได้เลย
โอ้ ค่ะ
ใครทำไม่เป็นทีนี้มันจะมีหลักการก็คือเราจะขายแบบธรรมดาเหมือนที่เราขายเฟซส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
อ่าหรือว่าช่องส่วนตัวของเราได้
ค่ะ
หรือว่าเราจะยิง ad
โอ
การยิง
้
ad ก็คือการซื้อโฆษณาเขาเอง
ค่ะ
อ่าเราให้เขาโฆษณาให้เรา
ค่ะ
แต่การยิง ad เนี่ยหลักสำคัญมีอยู่อย่างหนึ่งนะ
ของ ของต้องพร้อม
คุณต้องมีของ
ของต้องพร้อม
เพราะถ้าเขาจะซื้อคุณคุณขึ้นมาจริงคุณมีอยู่สองกิ่งปุ๊บคุณไปลงโฆษณาตุ้มปุ๊บทีนี้คุณไม่มีของจะขาย เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการ
อันนี้คือจากประสบการณ์ล้วนๆง่าย
ง่ายๆง่ายไม่กลัวว่า ผมซื้อมาจากกลุ่มแต่ก่อน
ค่ะ
ผมก็อยู่ในกลุ่มเลยผมสิงสถิตอยู่ที่นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วผมก็ขยาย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 
ใช่
พอวันในวันหนึ่งต้นของผมพร้อมปุ๊บผมก็เอากลับไปขายในกลุ่ม
ค่ะ
มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้พี่ๆทุกท่านลองดูจริงๆนะคะ
ลองดูนะฮะอันนี้สำหรับคนที่ต้องการที่จะทำเป็นอาชีพอาจจะเป็นอาชีพเสริมอาจจะเป็นอาชีพรอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็น part part time full time อะไรก็ว่าไปใช่ไหมโก
ค่ะโอ้เป็นไอเดียที่ดีมากเลย
ดีมากๆใช่ฮะ
น่าจะไม่ยากด้วย
ยิ่งน้องๆสมัยเนี้ยโกน่าทำโกต้องทำโกโกจะได้มีอาชีพเสริมเป็นลูกจ้างผมมีอย่างเนี้ยผมก็ให้บ้างเล็กๆน้อยๆโก
เดี๋ยวโกะจะไปทำบ้างนะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็อาจจะได้ค่าแรงน้อยแต่ว่าก็ไม่น้อยมากหรอก
วันใดวันหนึ่งโกะลาออกจากท่านประธานแล้วโกะจะได้ไปมีภารกิจธุรกิจของตัวเอง
ทำเองเลยโกนะสามีของโกมันจะได้อยู่สบายบ้างทุกวันนี้มันทุกข์ในสามีโกแต่ผมดูลักษณะแล้วเนี่ย
ค่ะ ก็ช่วยไม่ได้
<laughs> อยากได้กับโกทำไม <laughs> โกมีสามีกี่คน
คนเดียว
โอ้เกิดมานะใช้ชีวิตไม่คุ้มเลยโก
เสียดายมาก <laughs>
ล้อเล่นอันนี้หยอกกันเฉยๆนะ
ค่ะ
เอาสำหรับวันนี้ผมคิดว่านะแนวทางนี้มันอาจจะเป็นแนวทางที่ดีใครมีอะไรที่จะสอบถามก็สามารถที่จะสอบถามมาได้อันไหนที่ผมเคยมีประสบการณ์เนี่ยผมก็จะมาแนะนำพี่ๆนะฮะอันไหนที่ยังไม่มีความรู้ความสามารถนะก็ขออนุญาตไป
ค่ะ ค่ะ
อ่า ศึกษาก่อน
ค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง นัตถิกัมมังสมะพลัง
แรงใดในโลก
แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี <laughs> สวัสดีครับอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแหมเกือบลืมไปโกะตะกี้นะฮะไปนึกถึงหน้าอาจารย์ยอดโกะ
ค่ะ <laughs> บาย
<laughs> บ๊ายบายนะฮะ ต้อง จากกันไกลแล้วใครกันเล่า